หน้าพี่เลย
คนเหรอไหน
หน้าพี่เลยทางเดินทางเดินเจมส์
เจอละ
ข้างบนหิน
สองตัวสองตัวสองตัว
สองตัว
เจ็บหนึ่งตัวหลังเจ็บ
โดนก่อนเขาเลย
เจ็บสอง
น่าจะล้ม
สองตัวดันซ้ายบนเขาพิกัดเอ็นพิกัดเอ็น
ไม่ล้มไม่ล้มสองตัว
สองตัวดันไป เจ็บสาม สี่ เฮ้ยมึงตายกันทีสิวะ โอ้โห
อู้โดนหัวหนึ่งตัวไม่ตาย
ป๊อดผมยิงปัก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 ไอตัวนั้นวิ่งเสมอหน้าตาสบายใจผมยิงไปโดนทุกเม็ดเมื่อกี้
ไม่ตายพี่กาดเข้าหัวเต็มๆเลยนะ
ไอตัววิ่งตัวไกลได้ตายยิงเข้าหัวเป็นหนึ่งตัวอีกวันสามอ่ะ
ตัวไกลตายแต่ตัวกำแพงอ่ะยังไม่ตาย
ตัวกำแพงเจ็บหนัก
เออเดี๋ยวผมดันให้ดันให้
โดนซ้าย
ไปหนึ่งพี่พี่ช่วยพี่มีเก็บเสียงเหยียบฝั่งซ้ายด้วยนะ
ซ้ายยิงนะซ้ายยิงเก็บเสียงใช่
ใช่ใช่ใช่ มีบนเขาอีกไหมแล้วเขาอีกไหมแล้ว ตัวเปล่าเจ็บน่าจะล่วง
มันปิดกำแพงฝั่งขวาไปแล้ว
เจ็บหนักมากอะกำแพง
ทยอยดันได้เนี่ยนะ เก็บเสียงเหยียบตรงไหนวะ
หาไม่เจอ ไอ้เวนพี่คือพี่โดนตัวไปสามเม็ดหัวอีกเม็ดนึงอ่ะ
อ๋อกำแพงนี้ใช่ไหมกำแพงนี้ไหมกำแพงนี้ไหม
ใช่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 
งั้นดันเลยนะพี่ดันขวานะพี่ดันขวานะ
ได้พี่
ชาร์จให้
เจะเก็บเสียงนะ
โดนหัวเจม
เข้าซ้ายเข้าซ้าย
ชาร์จให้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 
มันเจ็บมันเจ็บโดนหัวเม็ดนึงโดนหัวเม็ดนึง
เดี๋ยวดูผมเดี๋ยวดูผมเดี๋ยวดูผม
เก็บเสียงอยู่สอง
มันอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายพี่
แตกแตกแตก
Okay.
ผมจะเก็บเสียงแล้วสองหกศูนย์
สองหกศูนย์โอเค
แต่แถวอันต้องแก๊สอ่ะ
อุ้ย เอฟสอง
โอ้ย เอ็มสอง ว่ะเอาแม่งเลยแม่งเลย
อ้อมซ้ายดีกว่าวะอ้อมขวาไม่ได้
มันกล้าถือเอ็มสองเล่นห้าวหาญจังวะ
พี่กำแพงกำแพงกำแพงหน้ากำแพงหน้า
ดันมาแล้วเหรอ
ยังยังยังโอ้โหล้มเลยว่ะ มันเจ็บเหมือนกันนะสอง
โดนสองเม็ด เจ็บมากเลยพี่ เจมส์อย่าตายอย่าตายพี่อ้อมพี่อ้อมให้
โอ้หน้าไปเจอ เอ็ม สอง มันแทบช็อก
ตัวสองเม็ด ตัวไปสองเม็ดอะ
โอ้โหพี่เจมส์หลังมีคนมา
มันวิ่งมันวิ่ง
ตรงศพอะตรงศพผมอะศพผมอะ
เข้าหัวหนึ่งตัวหนึ่งหัวหนึ่งตัวหนึ่ง
มีคน
มันถอยอะมันถอยเจมมันถอย
ศพผมมีคนนะระวัง
โอเคโอเค
ตรงไหนตรงไหน
ตรงตรงถนนถนนหลังพี่เจมส์อะ
ตรงปอนห้าเข้าหัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ตายตาย
เอ็มสองอยู่หน้าผมเนี่ย
เนี่ยเจ๊
เอ็ม สองโดนระเบิดอะ
ตายตายตาย
คืออะไร เอ็ม สองโดนบ้องยัดเหรอ
โดนออกออกเหรอ
ไม่เอาบ้องแล้วตุ้มเลยแตกเต็มหน้าเลยอะเหมือนบ้องไฮอะ
ไม่รู้อ่ะพี่อ้อมก่อน พี่ยังพี่ยังงงเลยเจ๊มองไม่เห็น
มันถอยเจ้มันวิ่งถอยเจ้
เตียงเตียงมันมันวางเตียงวางเตียงตรงนั้นนะวางเตียง ต้องเก็บของเก็บของก็ดันเก็บของก็ดัน อย่าอยู่เฉยมันจะเกิดมาเรื่อยๆอ่ะ
ตายสู้ไม่ได้ว่ะ
พี่เราอ้อมพี่เราอ้อม
โอ้มันยิงผมตาย ไม่เข้าขวา มีเทยี่ขวาตัวหนึ่ง
มันอยู่ไกลอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปใหม่นะจะช็อปซื้อเอ็ม
มันตั้งกำแพงมันตั้ง
สองจริงนะครับไม่เอง
กำแพงกำแพงหน้าเราเลย
กำแพง
โอเคโอเค
ตัวเดียวใช่ไหม
เข้าหัวเอ็มสองเจ็บ
กำแพงซ้ายเออฉีดยาฉีดยา
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว แป๊บนึงแป๊บนึง
วางกำแพงกั้นหน้าพี่ได้นะ
มันตายปะ
ไม่
ยังไม่
ไม่
ตายไม่ตาย
ตายเนี่ยยังไม่
ไม่ตายมัน
ไม่ตาย
ตายยังไม่ตาย
ตั้งถอยตั้งถอย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
วางกำแพงกั้นหน้าพี่ได้ปะ
เจ็บหนักตายล้ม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 
ว้าว
สวยสวย
สวย เฮมีเฮมี
สวยผมชนผมเข้าผมเข้า
เฮมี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 เฮม
ไอเวทีไปไงเจอเก็บเสียกู
ตายตายตายได้ เอ็ม สอง
เออ
เออโธ่
บอกแล้ว
เป็นไงเล่าเรามาฟังมันจริงไหมเนี่ย
บอกแล้วเก็บเสียงเก็บเสียงดี
ปืนอยู่ข้างหลังปืนข้างหลัง
เรามาฟังมันจริงไหมเนี่ย
อ่าพี่เจม เอ็ม สอง
ไหนไหนขออีกสองหน่อย
เราฟางแต่มันมายิงอ่ะมันมายิงเราอ่ะ
อ้าวเรียบร้อยเอาปืนมาเสียค่ะ
ขวาขวาเข้าไป
ระวังมันเกิดนะ
เอ็ม สอง ฟรีจากภาษีประชาชน มันชื่ออะไรแคนอะไรมันถือ เอ็ม สอง เรียกอะไรแคนอะไรเขาดูชื่อหน่อยดิ ดับเบิลยูโอที
มียาปะขอยาหน่อยดิ มียาปะ
พี่มียาพี่มียา อาร์ไอ
มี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 
สิบหกหลอดพี่โยนให้โยนให้
สองตัวชุดนั้นไซส์กับชุดเต็มตรงนู้นทางเจ็ดสิบ
โอเคโอเคโอเค
จัดเจ็ดสิบ
ดันได้นะผมมี เอ็ม สอง ดันได้นะ
ไปดิไปดิ
นั่นนั่น
เดี๋ยวผมออกถนนนะ
ใส่เก็บเสียงหรือเปล่า ยิงดิ
เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งสองไอตัวนั้นเม็ดหนึ่งละหลังกำแพง
อุ้ยเจ็บเจ็บ
แทงไม้อ่ะ
ผมดันผมดันคิดแล้ว
ผมออกซ้ายสุดให้
มันวิ่งลงแล้วมันวิ่งลงแล้ว
ไม่ลงจากกำแพง
มันลงไปแล้ว ลงไปทางออกซ้าย
เหลือตัวข้างบนตัวหนึ่ง
โอเควิ่งวิ่งลากยาวเลยวิ่งถอยลากยาวเลยไปฝั่งนู้นแหละถนนแหละ
ขึ้นขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขา เจ็บตัวหนึ่งเจ็บตัวหนึ่ง
พี่ขึ้นยอดเขาอยู่
เข้าหัวตัวหนึ่ง
พี่ขึ้นมาบนหัวมาแล้วขึ้นมาบนหัวมาแล้ว
ตายหนึ่งตายตายตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง
อู้ล้มว่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บ หลังแพ้เจ็บแล้ว ล่วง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 
โอเค <coughs> โหใส่เลนเซอร์แม่งใส่แล้วมองไม่เห็นว่ะ
เอตายหมด
ฝั่งเรามีใครตายปะ
ปอนปอน
เกิดแล้วผมเกิดแล้วอยู่ใกล้อยู่
พี่โดนชาร์จพี่โดนชาร์จดูด้วยด้วยพี่โดนชาร์จ เอ้ยปั๊มยาอยู่อยู่เอาไม่ได้เจ็บเจ็บเจ็บเอาไม่ได้
เข้าหัว
ได้ปะ
เก็บปืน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 อยู่มันตั้งกำแพง
โอ้แม่งตั้งกำแพง
สองตัว
สองสองสอง ตัวเปล่าลงมา
เจ๊ชาร์จเจ๊ตัวหนึ่งอ่ะ
เอ็ม สองคือปืนที่แรงสุดเลยนะครับมาก
ตายหนึ่งโอ้โหเอ็มสองตายเหลือตัวหนึ่ง
สวย สวย
มันเพื่อนมาทีพีมา
ล้มเป้าล้มเป้าล้มเป้าโดนไปสี่เมตรอะ
ไม่รู้กันเจ๊เพื่อนมันก็เจ็บอยู่นะเมื่อกี้
ยังไม่ล้มยังไม่ล้มได้ยินเสียงเดินได้ยินเสียงเดินได้ยินเสียงเดินอยู่
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ตายตาย
โอเคตายแล้วตายแล้ว
สวย
ผมได้ยินเสียงอยู่ผมผมผมตายแล้วผมไม่ได้กดเกิดผมได้ยินเสียง ผมจะเกิดเองเกิดเองเกิดเอง
เกิดเลยเกิดเลยเกิด
อ่าผมเกิดมาแล้ววางที่นอนเมื่อกี้รู้ว่าจะตายก็เลยวางที่นอนเมื่อกี้ทุย เดี๋ยวผมจะเอาของกลับบ้านนะเอาของกลับบ้านก่อน
มีตัวมามีตัวมา
ไปข้างล่างตัวหนึ่งข้างล่าง
ตายตาย
ตายแล้ว
เห็นพอดีอะกดติมเห็ดดูอย่าหันไปเกือบสวนไม่ทัน
เก็บเก็บไปสองไอ้จุดผมไปดิ
เราไม่ขึ้นไปหาเขาดี
เฮลเฮลเฮล
ๆโอ้ย
หัวเยอะ
เฮ้ยตัว ตัวนึง ตายปะ
ตายตาย
ในพุ่มอะ
แม่งมาเรื่อยๆเลยอะ แม่หยุดพักกันหน่อยแล้วลูก
มาจากบนเขาอะ
เอคูหายไปไหนโอ้ย
ถอยผมต้องเล่นโล่งๆอ่ะผมเล่นระยะประชิดสู้ไม่ได้มันมันมันปืน
กูเนี่ยของเต็มเลยมาเก็บ
ผมเล่น เอ็ม สองต้องยิงระยะไกลอ่ะ เอ็ม สอง มันเหมือนสไนรัวครับฉะนั้นถ้ามี เอ็ม สอง แล้วมัน มันมันค่อนข้างโกงนะแต่แต่ต้องคุมไม่ได้นะแต่มันก็ยิงยากแหละ
คือหัวสองนัด หัวสองนัดทำไงก็ร่วง
ใช่ถ้าหัว double headshot โป๊ะโป๊ะยังไงก็แตกแน่ๆ ฉะนั้นนัดแรกถ้าเปิดหัวได้นัดสองตายแน่ๆนะ
<coughs>
แต่ส่วนมากไม่ค่อยมีใครถือมาเล่นหรอกปืนนี้มันหายากมันหายากที่สุดในเกมอ่ะมันเป็นปืนที่แบบ rare item เนี่ย แต่มัน shop ซื้อได้นะ shop ซื้อได้แต่คนจะมีเงิน shop มันก็ต้อง on เยอะหน่อยนะแบบ on แบบหูดับตับไหมเลยแหละ
เจมหลังเขาไปสามตัวเลยว่ะข้างบนหลังเราอะ
พิกัดอะไรเจ๊อ๋อ
พิกัด เปล่า
สามตัวชุดเต็มพี่พี่ชุดเต็มอ่ามีล้างซ้ายด้วย
เฮียยิงให้ ยิงให้ยิงให้ยิงให้ไปเลย
โอ้ยสอง
I'm coming.
ไปไหนมา
บิวันบิวันเป็นตายเป็นอะไรตายไปว่า
ออกซ้าย
ก็
เราจะวิ่งฟาร์มกันจริงไหมเนี่ย
กำแพงได้กำแพงนี้กำแพง
ตายหนึ่ง
มีชุดด้านซ้ายมีปืนอ่ะ
สวยตายตายก็ตาย
บนบนหัวเจมส์
บนหัวพี่มีตัวหนึ่งบนหัวพี่ตัวหนึ่ง
บนหัวพี่เจมส์
ตาย
สวย
โอ้ double double headshot ไปอะ มันถือปืน เอ เค บ้างนะข้างบนอะเฉย
มาเอา เอ เค มาจากไหนกันเนี่ยมองเห็นมันตัวเปล่านะแต่ไม่มี
เอเคที่ผมห้ากระบอก
เอเคมา
ไม่มันมันมันเป็นตุเป็นปืนเนี่ยมันถือมันถือไง
แต่เวลามองแล้วแม่งตัวเปล่านะจริงๆ แบบชุดอะไรไม่ใส่แต่พอยิงปุ๊บสักครู่ชุดเต็มเงี้ย
เออมองเหมือนไก่
เดี๋ยวแบ่งเอาของไปเก็บแบ่งคนเอาของไปเก็บไปดิพี่ของเยอะมากแล้ว เราออกจากนี้เจ้เราเราวิ่งไปจุดโล่งๆนี่ก่อนไปข้างบนน่ะโซนโซนบีวันน่ะ ไปไหมไปวิ่งล็อกขอบแบบล็อกขอบน้ำไปนั่นแหละมันเถื่อนกันตรงเนี้ย
ไปดิ
ได้ เอ็ม สอง มันก็บอกเนื้อคุ้มค่ากับราคาแล้วมั้ง เอ็ม สอง ยัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ามันก็ยิงไปเยอะอยู่เนี่ย
ใหม่ๆ แต่ แอลอาร์
โอ้โห
จากจากเต็มหลอดอะจากจากขึ้นออยอะตอนเนี้ยเหลืออยู่ประมาณสิบ
ข้างล่างมาอีกเต็มเลย
ถอยมาถอยมาแต่ว่าเรื่องโลกนี้ก่อนพี่สู้ไม่ไหวตรงนั้น
สามเหลือสิบเปอร์เซ็นต์ แอล อาร์ เหลือสิบเปอร์เซ็นต์นะต้องกลับบ้านไปทำกันละ
อา
หนึ่ง่นาที
ขนาดมาฟาร์มเถื่อนมาก อันนี้คือการฟาร์มจริงคือการฟาร์มฟาร์มอันนี้จริงสาระฟาร์มเลยฮะ เจ๊ฟาร์มมันอะ
ฮะฟาร์มเนี่ยได้ของเต็มตัวเนี่ย
<laughs>
ฟาร์มได้ยังไง
มีแต่เซ็ตยิงกับปืนทั้งตัว
มีแต่ปืนกับยา
ฟาร์มได้ยังไงให้ได้ เอ เค วะเนี่ย
ฟาร์มแร่ฟาร์มแร่
ทำไมมันไม่เอา แอล อาร์ มาให้เลยวะมันเอาแต่เอา เอ เค มา
เออได้ แอล อาร์ มากระบอกนึง
แอล อาร์ จะพังแล้วเดี๋ยวต้องกลับไปซ่อม
แอล อาร์ มันยิงง่ายว่ะ
ง่ายง่ายพิซซ่า where you right อ้าว
อ่า where you like อย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกเดี๋ยวบ้านเละพี่ต้นทำบ้านอยู่ เออใครมันชื่อ clan อะไรอะ ดับเบิลยู โอ ที ไม่อยากมีเรื่องแสดงว่าไอ้บ้านนี้ clan ใหญ่ที่สุดในเซิร์ฟเปล่า มันมันไม่รู้จักเราดีกว่ามันถามว่าบ้านเราอยู่ไหนไม่รู้จักเราดีกว่า
น่าจะ มันบอกใครบอกมีสิบเจ็ด
อย่าบอกบ้านเราเลยเด้ออย่าไปบอกบ้าน
บอกมั่วบอกมั่ว
เฮ้ย
เออ
บอกบอกบ้าน
วีสิบเจ็ดก่อข้างเรานี่
ไม่ไม่ต้องบอกมั่วไม่ไม่ต้องบอกมั่วไม่ต้องบอกมั่ว
บอกบ้านทียี่สิบเอ็ดดิบอกบ้านทียี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดทียี่สิบเอ็ดทียี่สิบเอ็ด
ไม่ต้องบอกบ้าน เอาบ้านใหญ่เหรอบ้านใหญ่เหรอ
ทียี่สิบเอ็ด เออทียี่สิบเอ็ดทียี่สิบเอ็ด
ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมันว่าเรากระจอก เดี๋ยวรอบ้านแล้วเสร็จแล้วพร้อมรบเลยจริงๆบ้านบ้านเล็กผมก็เดฟได้นะผมห้าวหาญอยู่แล้วไม่เคยกลัวนะ
ผมคงกลับบ้านก่อนนะ
ขอแค่
มีชั้นยิงหน่อย
ปวดฉี่
ขอแค่มีชั้นยิงอะผมสู้ได้หมดอะพี่ต้นชั้น
ใครฝากของไหม จะกลับบ้านปวดฉี่
อ่าพอดี พอดีแหละพี่จะได้ไม่ต้องกลับหรือว่าพี่จะได้วิ่งฟาร์ม
มีคนว่ายน้ำมีคนว่ายน้ำอยู่อ่ะตัวหนึ่งเห็นไหมน่ะไอ้ปอนปอนเห็นไหม
มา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  กลับบ้านผมไม่ดีแล้วไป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 
เอ้ยมีปืนด้วยนะ
ตาย
เก็บได้เก็บเก็บไม่ได้ก็โยนทิ้งไป
ปอนไม่ตายไม่ตายว่าอยู่
เฮ้ย
พี่ได้วิ่งฟาร์มต่อ
มีใคร
double headshot นะ
ฝากไหมเจ๊ฝากไหมปอนฝากไหมไปแล้วนะปวดฉี่
ไปเลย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 
ไม่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะกลับเดี๋ยวพี่จะกลับ
เดี๋ยวผมวิ่งฟาร์มเอง
กลับมาแล้วเนี่ยเซ็ตยิงเต็มเลย
เอ้า ไม่ทำไมโฮมไม่ได้แล้วอ่ะ
สามสิบห้าวิรอด้วย
พี่ต้นน่าจะรีมูฟออกฮะ
เอากำ
พี่วีมาหาผม
สวัสดีคนดูใหม่ด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะครับคุณชัยหัวไตครับผม พี่กับใครข้างล่างอ่ะ
ตายไหมไม่ตาย
จะติดคอมแบทว่า ที พี ไปแล้วเมื่อกี้ติดคอมแบทไหมวะ
ถ้าถ้าถ้าทีวีไปแล้วไม่เป็นไรนะ
ได้นะทีพีไปแล้วไม่ได้
โอเค
ข้างบนนี้ก็แร่เยอะเนี่ย ผมวิ่งฟาร์มข้างบนก่อนคือถ้าผมโดนชาร์จอ่ะผมต้องถือ
มาได้เว้ย
เอ เค แต่ถ้าผมโดนระยะไกลมันน่าจะถือ เอ็ม สอง สู้ได้เลยฮะ
อ่ะตาต้นเอาแล้ว
โอ้ทำไมมองไม่ได้
ติด อุ้ยตกใจ
โอ้ผมจะไปหาพี่
เออเนี่ยตอนแรกผมดูไอ้บ้านนี้ได้ยิงจำได้ไอ้บ้านนี้ได้ยิงผมเนี่ย
ตาต้นฉันใส่ไปก่อนนะของอ่ะ
บ้านติดหินนี่แหละ
ก็ไหวเลี้ยว
มีแต่บ้านใหญ่ๆน่าดูเลทมากเลยนะ เอ็ม สอง เอากลับลำแนวเอ้ยอะไรครับผมถือเล่นเลยผมถือเล่นเลยคนอื่นเขาไม่ค่อยถือเล่นกันหรอกมีแต่คนจังไรเนี่ยถือเล่นกันนะและผมคือหนึ่งในนั้น <laughs> จริง คือผมคือหนึ่งในคนจังไรนั่นแหละจริง เวลาตกแล้วก็เสียดายไม่เสียดายนะ เอ็ม สอง ยิ่งถ้าบ้านมีแบบสักสองกระบอกตกไปกระบอกนึงเสียดายมากเลยนะ แต่มันช่วยเราได้เยอะนะผมว่าในกรณีแบบโดนลุมนะมันช่วยเราได้เยอะเลยนะเคลียร์เร็วมาก ด้วยความที่ปืนมันแรงไงมันเคลียร์เร็วมากเลย ดีวันเอ้ยมา สิบนาทีหายครึ่งชั่วโมงไม่ไหวนะเว้ยจริงๆมันไม่มีประโยชน์เลยเอ้ย
เอาแล้วต้นเหล็กไอ้ไหนอ่ะ อยากได้โต๊ะอ่ะโต๊ะซ่อมอ่ะ
ไม่เป็นไรทีวีหาผมหน่อยเหรอ เอาแร่ไปทำอะไรครับเอาไป เอาแร่ไปเผาเป็นซัลเฟอร์เอาซัลเฟอร์ไปรวมกับถ่านเป็นดินปืนนะครับเอาดินปืนไปทำของระเบิดทำกระสุนปืนอ่าเป็นยังไงเล่า ใครจะมาฟาร์มทีวีหาผมได้นะ ผมเป็นคนฟาร์มมหาปลัย บ้านเราน่าจะเริ่มซัลเฟอร์เยอะแล้วมั้ง เราๆห้าหมื่นกว่าๆแหละ เอาได้แสนหนึ่งอะ ซัลเฟอร์แสนหนึ่งมาได้ลูกบ้องเจ็ดสิบเอ็ดลูก ผมเคยนับแล้วผมเคยยืนคราฟแบบสดๆเลยเจ็ดสิบเอ็ดลูก พี่เจอเด็กเกียนวิ่งอยู่ข้างหน้าวะ เอาไม่ใช่นี่วะ เป็นคนฟาร์มนี่วะ มันเก็บฟักทองกินอะ
โลโลโล
เฮ้ย อุ้ยเอ้ย
ซกเล็กเชิญแคนหน่อยเดี๋ยว
ไอ บี วัน บี วัน
วีวันเชิญหน่อย เอ็มสองใครอ่ะ
เอ็ม สองผมนี่แหละ เดี๋ยวพี่
เดินอยู่หิมะใช่ปะ
ใช่ ธรรมดาเลยยิงใครก็ต้องรู้ คนมันโหด นี่ผมยิงอยู่
ไม่มีใคร เดินเนี่ยไม่ค่อยมีใครเดิน
มันมีใครเดือดถือ เอ็มสองนะ
ใช่
อันนี้เสีย เอ็ม สอง ไม่ต้องสืบครับซกเล็กคนเดียวครับผมคนอื่นไม่ค่อยถือ เอ็ม สอง เดิมกันหรอกขนาดไอ้เมื่อกี้ถือ เอ็ม สอง เดิมยังใส่เก็บเสียงเลย <laughs> ผมเลยถือไม่ใส่เก็บเสียงแล้วคนยังไร
ต้นต้นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแยกของเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมช่วย
อ๋อ แรกแรก
ลองใส่ของไปก่อน
ซกเล็ก ที พี ไม่ได้
ผมเพิ่งยิงกระบาลคนไปเมื่อกี้ฮะอีกนาทีครึ่งมาบีวันก็ได้นะบีวันได้บีวันได้
นัดทีพีหาพีวันดิเออ พี
ชื่อเกมอะไร Rust ครับ R U S T Rust นะครับ Rust ที่แปลว่าสนิมนะครับอ่าเป็นเกมแนว Survival ครับผม ชุดเต็มข้างหลังชุดเต็มมีบ้อง
เออนั่นแหละนั่นแหละมา
เดี๋ยวเรายิงให้ยิงให้
พี่โดด พี่โดดอยู่บนหิน
ชุดสีม่วงอ๋อเหรอพี่วิ่งตามตูดเหรอ เดี๋ยวผมรอจังหวะ
ยิงพี่แล้ว
เดี๋ยว
โอเคไม่เป็นไรตายไปเลยเดี๋ยวผมรอจังหวะยิงให้ รอมันโผล่โผล่มาดีๆก่อน
เดี๋ยวพี่วันเดี๋ยวพี่คราฟกระสุนปืนฟ้ากระสุนปืนฟ้ากัน
โผล่แล้วโผล่แล้ว
ผมยังไม่เห็นตัวมันเลย เดี๋ยวผมเปิด first shot เข้าหัวเลย bro
อ้า
พี่คอยเก็บศพมันรอรอรอ
เห็นยังเห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้วให้มันวิ่งออกมาผมจะสเปรย์ใส่หน้ามันเลย ผมแอบอยู่ในพุ่มไม้เยอะ รอซื้ออยู่รอซื้ออยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วทำไม
ยังบักยัง
วิ่งวิ่งอ้อมกำแพงไปแล้ว
เดี๋ยวเอาให้เอาให้
ย่องอยู่ย่อง
มันอยู่ข้างกำแพงเหรอตอนนี้
ใช่ใช่ออกมาพุ่มละ
มันไปอีกฝั่งนึงยัง
อยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่ม
ไปวัดยิงมัน
ย่องอยู่เห็นป่ะเจมเห็นป่ะ ย่องไปแล้วดึ๊บดึ๊บไปแล้วไปแล้วจะยิงเกมป่ะน่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันอยู่มันสิ้นของกำแพงเรื่องของมันอะ
มันอยู่ขวานะออกไปริมเลแล้ว
แตกฮะแตก
เรียบร้อยล่อซื้อไอ้บีวานบอกว่าเชิญ
ไปเก็บศพไปเก็บศพพี่ว่าเอาเอาโรดีเขาแขนเลยพี่ผมเอาข้าวให้ ศพมันมีอะไรบ้างเนี่ย
ไม่รู้อะมันเดินออกจากบ้านนะ
มีลูกบ้องลูกหนึ่งแคนบุลลี่
เจ๊ไม่ไก่วิ่งมาบนหัว
เก็บศพเลยเดี๋ยวพี่เชิญในบีวันเข้าแคนก่อนอันนี้โรนินโรนิน
โรนินเปล่า
อาเชิญแคนไปแล้วฮะ แล้วคู่คนนี้ไม่ใช่โรนินนะบ้องยิงอ่ะผมบักอีกแหละร้องเลยนะ เมื่อกี้มันย่องไปหลังกำแพงแล้วกูไม่วิ่งมาโผล่ฝั่งนี้ใครเห็นก็คิดว่าตายค่ะ
ขุดเลยฮอยเดขุดเลยพี่พี่ลืมว่าแจ็คแฮมเมอร์มาว่ะโทษที
ใช่เสียงโรนินไหมใช่
ไม้หมด
หายไปหลายวันเชื่อผมเมื่อจริง
ฮะ
เด็ดเลยรอบเนี้ยมาได้เมียใหม่ปะเนี่ยได้เมียใหม่ยังเนี่ย
ที่บ้านไม้
ได้
ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได
เอ้้ยใจไม่สู้อีกแล้วเดี๋ยวโธ่คิดดูสิ
ไม่เหลือ
ใครก็ได้ไปแลกไม้ที่เอาปูนให้หน่อยดิ
เอาอะไรไปแลกพี่ผมจะไปแลกให้
หินหินหิน
เอา เอ็มแคนไฮสองคนมาทำตรงนี้เนี่ย
อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวของกลับบ้านนี่พี่ฝากพี่เอาของไปแลกให้พี่ต้นอ่ะ พี่ติดอันนี้พี่เอาของกลับไปได้ สวัสดีครับพี่โมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดี ยินดีต้อนรับครับนึกว่าอยู่ช่องวีสกิช่องสายฟาร์มช่องสายฟาร์ม
อ้าวแคนไฮเยอะอีกคนนึง
อ๋อเจบ้านนี้บ้านมัน
เรียบร้อยมีคนตาย แล้วก็พอมาข้างบนหัวเรา สองตัว
เฮ้ยเดี๋ยวของกลับบ้านก่อนของเยอะ เดี๋ยวจะไปแลกของให้พี่ต้นเนี่ยติดเรทอยู่ไปไม่ได้
พี่โยนอะไรให้ผมของเยอะเนี่ยเนื้อต่างประตูเนี่ยนะ
เออพี่เก็บไปจากกล่องลูกเอ้ย เราเวลาจะโฮมเราไปยืนโล่งๆกันแล้วถอยมาเอฟเอโฮมในหินนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับมีครับต่อไม่มีสวัสดีครับใครเป็นคนดูใหม่ยินดีต้อนรับนะครับผมช่องนี้พูดคุยได้เต็มที่นะฮะ เฟซบุ๊กบีบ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 
เอ้ย นั่นมันสนามมวยนี่หว่าเจมส์ เห็นว่าลูกกงอ่ะ
บ้านมัน raid ไม่ยากไอ้บ้านกลมๆมัน raid ไม่ยากไอ้ทรงกระป๋องทรงขนมเค้กอะดูดิสอง
ไม่ไม่ไม่ซ้ายมือสนามมวยเห็นไหม
สองผนังถึงห้องของเลยอะเอาเลยไหมเฮ้ยชุดเต็ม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 อ่าชุดเต็มอยู่เห็นปะชุดม่วง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาไหมผมเปิดมีใครจะยิง
พี่ต้นติดเหล็กเหรอพี่
sniper ป่ะผมเปิดให้ผมเปิดเม็ดนึง
พี่ยิงพี่ทางไหนพี่ทางไหน
เอางั้นนะเดี๋ยวรอมันนิ่งถ้ามันนิ่งปุ๊บผมเปิดโป๊ะเจ๊ยิงนะเจ๊เอาเลยเจ๊เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่ง เอาอย่าเพิ่ง
เราด้วยเราด้วย
โดดโดดเจมส์ขอเลย
โอ้โห โดนเม็ดนึง สองเม็ดสองเม็ดสองเม็ด เฮ้ย เฮ้ยเอาเลยก็ได้นะ
เฮ้ย
ถ้าเมื่อกี้ยิงหนึ่งผมยิงอีกสองไม่ร่วงวะ น่าจะเลือดเจ็บมากอะถ้าเหลือสิบกว่าๆได้เนี่ย
โดนตีนเปล่า
เฮ้ย
ร่วงแล้วเจ๊ร่วงแล้วตายตายตาย
ใครยิงมาวะ
เดี๋ยวเอาของมาระเบิดบ้านเลยขนมเค้กดีกว่าน่าเรดมากเลย มีคนอยู่บนเขาเจ๊ ร่วงร่วงร่วง
เอ้ยแม่นได้ใครอ่ะ
เฮ้ยธรรมดา
ธรรมดา
อ่า
เออเดี๋ยวนี้ต้องเล่นมุกนี้เล่นง่ายหน่อยโถเล่นสมัยก่อนเล่นมุกยากเกินไปไม่มีใครช่วยนะ
พี่ต้นรับหน่อยพี่
ไม่อะพี่เป็นคนไม่ตลก
อ
เอ้ยีเอ้ยหลังเข้า
รอ เรียบร้อยพอดีดูด
อ้าวมัน
รับทีพี
อ๋อนึกว่าให้รับมุก
เน่
เอ้า ว่าแต่อึ้งกับพี่ต้นอะตายเลย
โอ้ แม่เมื่อกี้เมื่อกี้พี่พยายามเปลี่ยนกับปืนทันเอาสไลด์ควิกโขบยิงแม่งเลย
พี่ต้นไม่รับพอดีพอดีแม่งโดนยิงตายต้น
แคนบุรี
ไอ้แคนบูลลี่นะผมได้ลูกว่องมาเมื่อกี้ลูกหนึ่ง
รับแล้ว
สองลูกสองลูกสามลูก
รับแล้วมันตายพอดี
พี่ต้น
เฮ้ยนี่พี่โรนินนี่นะ
ชุดเต็มอีกแล้วเจ้สีม่วงอีกแล้ว อยู่พิกัดเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
อยู่ไหนอะ บนเขาหรือล่าง
บนเขาพิกัดเจ็ดสิบ
กำแพง
หลังบ้านมาบ้านบ้านหินอะ
ดูหลังให้หน่อยนะเดี๋ยวหลังรูดพี่ เดี๋ยวหลังรูดพี่หลังมันทีมีตัวหนึ่งตัวเปล่าๆมันยังไม่เก็บของเลย
อ่าตรงบ้านนะตรงบ้านตัวหนึ่งเกม
บ้านแม่งสามปีหลังเลยบ้านไหนจ๊ะบ้านหินใช่ไหม
เอาเดี๋ยวเอาเอาไอ้ส่งขนมเค้กดีกว่ารอซันเฟอร์เผาก่อน
สังเวียนสังเวียนมวยสังเวียนมวยตัวหนึ่ง
มีสั่งบวยเมียนด้วยเหรอ
สูงว่ะ พิกัดสี่สิบไม่โคตรสูงแล้วเลยพี่ยิงว่า ใช้ตอมสันน่ะ
ผมมันอยู่ในบ้าน
ใช่ชุดเต็มชุดเต็มสีม่วงขึ้นไปข้างบนแล้ว
มันอยู่ในบ้านเจ๊บ้านออนไลน์นะมัน
เซิร์ฟพึ่งวิบเอาเอ็ม
ยืนอยู่บ้าน
สอง ใครเข้ามาเมื่อกี้มันไอตัวเมื่อกี้ถือ เอ็ม สอง เล่นครับผมก็เลยลุมสามสี่สี่ลุมหนึ่งได้ เอ็ม สอง มากระบอกนึง <laughs> เวลาเจ เอ็ม สอง นี่คือแบบสั่งโถมเอาทุกอย่างที่เรามีไปแลกนะคือถ้าถ้าถ้าได้ถือ เอ็ม สอง นี่มั่นใจมากวัดไปทุกตัวเลยจริง <laughs> เพราะว่าสไนถ้าวัดหนึ่งหนึ่ง เอ็มสองสไนมันสู้ไม่ได้ไง
แต่จริงๆนะ ไม่มีใครกลัวนี่คนคนถือ เอ็ม สอง นั้น